กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวพามาสรุปแนวทางกันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าสำหรับเม็ดเดียวน้องสาวโซ่นะคะ สายวิ่ง 10 หลุดนะคะ ไม่ได้ลูด 1 50 นะคะ หลุดนะคะ ไม่ได้ลูด 5 จับชุดวีนมานะคะ 50 88 หลุดเบิ้ลนะคะ 92 มานะคะ 92 เข้านะคะ จับชุดวีนก็เข้านะคะ 92 73 หลุดนะคะ 62 มานะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ จับชุดวินก็เข้านะคะ 62 41 นะคะ หลุดไม่ได้ลูด 1 เนาะโอ้โห ใครลูด 1 นี่มาบนล่างเลยนะทุกคนนะ มา 4191 เลยพีวีนะคะ สรุปแล้วนะคะ มาพิเศษกับปกติก็ได้เฮกันไปนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า น้องสาวโซ่นะอยากขึ้นเวทีอยู่นะคะ แต่ว่ายังหาวันหาอะไรยังไม่ได้นะคะ ถ้าขึ้นก็ประมาณขึ้นประมาณนี้นะทุกคน ประมาณ 10 โมง 11 โมงอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะ ถ้าได้ขึ้น อาจจะขึ้นสายด่วนไหมอ่ะ แต่ก็ต้องดูก่อนนะคะ 58 บวกลบคูณหารได้ 17 เดี๋ยวรอดู เป็นวันจันทร์ดูนะคะ เป็นวันจันทร์อาจจะขึ้นแค่ ช่วง 11 โมง แต่ถ้าอาจ จะขึ้นแนวทาง ลาวพัฒนาดีไหมพี่น้อง หรือยังไง ถ้าลาวพัฒนามันต้องรอแค่วันที่ลาวพัฒนามาถึงจะได้ขึ้นนะเนาะพี่น้องสายด่วน แต่ว่า หรือจะทำลาวพัฒนาสายด่วนดีนะคะ ออกความคิดให้น้องสาวโซ่หน่อยนะ เพราะสายด่วนนะตัวเลขต้องน้อยนะทุกคนนะ เยอะไม่ได้นะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดอะไรทำนองนี้นะคะ จะจับยากนิดหนึ่งนะคะ 0 5 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้ 13 สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น 73 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้21สำหรับเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวให้รูด1นะคะรูด1รูด6นะคะ แล้วก็รูด5ยังมี5อยู่นะ แต่4ไม่มาโอ้ยเมื่อวานมาอยู่นะคู่หนึ่ง4เพิ่งจะกลับมาหายไปหลายวันเลยทีเดียวนะคะ4หายไปหลายวันเลยทีเดียวนะคะเพิ่งกลับมาได้41นะเมื่อวาน แต่น้องสาวโซ่จะรูดตามที่ตัวเองบวกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอา4อ่ะพรุ่งนี้ ปล่อยไปก่อนให้เขามาให้เต็มที่ก่อน นะพี่น้อง1001 1221 1331 1441 1551นะคะ1661 1771แล้วก็1991แนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น1001นะคะ1771 1221 1331อีกคู่หนึ่งนะคะก็เป็น16นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า